สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นถ้วยทองเม็กซิกันค่ะ หรือ Solandramaxima นอกจากนี้นะคะ ต้นถ้วยทองเม็กซิกันนะคะ ยังมีชื่อสามัญ Trumpet Plant กับ Golden Cup ต้นถ้วยทองเม็กซิกันนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อย ทรงพุ่มขนาดใหญ่ค่ะ จัดเป็นพืชที่อยู่ในวงเดียวกับมะเขือค่ะ แล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนของทวีปอเมริกาใต้ สำหรับภูมิอากาศในประเทศไทยก็สามารถปลูก เลี้ยงพืชชนิดนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาดูลักษณะลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาเนี่ยเป็นเถาเลื้อยขนาดใหญ่สีเขียวเข้ม เปลือกเถาเนี่ยเรียบเกลี้ยงนะคะ เมื่อแก่ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ใบของเขาออกเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงสลับกันแบบถี่ๆค่ะ บริเวณปลายยอดและกิ่งก้านค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นรูปทรงรีแกมขอบขนานนะคะ แผ่นใบเรียบค่ะ มีสีเขียวเข้มและค่อนข้างหนา โคนใบสอบ ปลายใบแหลมนะคะ ขนาดความยาวของใบนะคะ ก็จะประมาณ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เรามาดูลักษณะของดอกนะคะ ดอกเนี่ยจะออกเป็นดอกเดี่ยวๆค่ะ บริเวณซอกใบและปลายกิ่งค่ะ มีกลีบดอกสีเหลือง หรือสีขาวอมเหลืองนะคะ รูปถ้วยค่ะ จำนวนห้ากลีบนะคะ กลีบดอกด้านในอะค่ะ จะแต้มด้วยแถบสีม่วงอมน้ำตาลนะคะ แล้วก็โคนกลีบดอกเนี่ยเชื่อมติดกัน แล้วก็แยกออกจากกันเนี่ยตรงส่วนปลายค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะก็จะมีเกสรเพศผู้ค่ะ ดอกนะคะจะมีกลิ่นหอมช่วงเวลาเย็นค่ะ เรามาดูกิ่งของเขานะคะ เมื่อเริ่มแก่ค่ะ ก็จะมีรากเล็กๆ งอกอยู่ทั่วไปนะคะ สามารถตัดเป็นท่อนๆ แล้วนำไปปักชำได้เลยนะคะ รดน้ำชุ่มๆ วางไว้ในที่ร่มค่ะ พักเดียวก็จะแตกใบนะคะ ต้นถ้วยทองเม็กซิกันเนี่ยค่ะ ก็เป็นไม้เลื้อยที่โตเร็ว ปลูกง่าย ทนต่อทุกสภาพอากาศนะคะ เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ โดยปลูกริมรั้ว หรือจะทำเป็นทำค้างให้ให้เขาเลื้อยก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ดอกของเขาออกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆได้รับชมต้นถ้วยทองเม็กซิกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ดอกของเขาสวยงามมากๆนะคะ รูปทรงของดอกอะค่ะ จะเป็นรูปถ้วย หรือจะเป็นรูปถ้วยทองอะค่ะ ดอกของเขามีขนาดใหญ่นะคะ และมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง และพบแต่ความโชคดีตลอดไปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ